กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน เนื่องด้วยนายเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ติดภารกิจเร่งด่วนจึงไม่สามารถเข้าชี้แจงผลการปฏิบัติงานของสำนักงานปปงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ได้ และได้มอบหมายให้กระผม พลตำรวจตรีเอกธนัช ลิ้มสังกาศ รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พร้อมคณะผู้บริหารเข้าชี้แจงและรับข้อสังเกตของสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้ การจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปตามมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่บัญญัติให้สำนักงานปปง จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีเสนอต่อคณะรัฐมนตรี และให้คณะรัฐมนตรีเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน พร้อมข้อสังเกตต่อสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา โดยรายงานการปฏิบัติงานประจำปี อย่างน้อยให้มีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง รายงานผลการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินและการดำเนินการอื่นตามพระราชบัญญัตินี้ สอง ปัญหาและอุปสรรคจากการปฏิบัติงาน สาม รายงานข้อเท็จจริงหรือข้อสังเกตจากการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ พร้อมทั้งความเห็นและข้อเสนอแนะ สำนักงานปปงได้เสนอเล่มรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ทราบแล้ว จึงขอรายงานผลการดำเนินงานที่สำคัญของสำนักงานปปง ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอสังเขปดังต่อไปนี้ หนึ่ง การดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินแบ่งออกเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง การยึดหรืออายัดทรัพย์สิน สำนักงานปปงได้มีคำสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คำสั่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายคดี มูลค่าทรัพย์สินประมาณ เก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดหกหนึ่ง ล้านบาท และดำเนินการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายจำนวน หกสิบเจ็ด เรื่อง มูลค่าทรัพย์สินประมาณ หนึ่งพันยี่สิบห้าจุดห้าสอง ล้านบาท หนึ่งจุดสอง การบริหารจัดการทรัพย์สินจากการยึดหรืออายัด ได้เก็บรักษาทรัพย์สินจากการยึดอายัดไว้มูลค่าประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดสาม ล้านบาท ขายทอดตลาดจำนวน ยี่สิบเก้า ครั้ง มูลค่าที่ขายได้ประมาณ สามร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท มีรายได้จากการนำทรัพย์สินออกบริหารประมาณ หกจุดแปดสี่ ล้านบาท นำทรัพย์สินส่งคืนเจ้าของประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดเก้าสาม ล้านบาท นำทรัพย์สินที่ศาลสั่งตกเป็นของแผ่นดิน ส่งเป็นรายได้แผ่นดินประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดแปดสอง ล้านบาท สอง การดำเนินการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการประกาศรายชื่อบุคคลที่ถูกกำหนดตามมาตรา หก การสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายหรือ ยู เอ็น Sanction List จำนวน เจ็ด คำสั่ง ตามมาตรา เจ็ด การสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายหรือ Thailand List จำนวน สามสิบเจ็ด ราย และตามมาตรา สิบห้า จำนวน สิบสอง คำ จำนวน สอง คำสั่ง การดำเนินคดีอาญาฐานสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายกับผู้กระทำความผิดตามมาตรา ยี่สิบห้า จำนวน หก รายคดี สาม การประสานความร่วมมือกับองค์กรต่างๆทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สามจุดหนึ่ง สำนักงานปปง.ได้ให้ความสำคัญในการประสานงานความร่วมมือกับองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนประชาชน และกลุ่มผู้มีหน้าที่แรงงานเช่น การจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์แจ้งเบาะแส กำหนดหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนปปง.หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ประสานความร่วมมือกับประชาชนโดยมีโครงการสายลับปปง.ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย จัดสัมมนาแก่บุคคลภายนอกเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย จัดบันทึกจัดทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู และบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ เอ รวมจำนวน สี่สิบแปด ฉบับ ในส่วนของต่างประเทศ สำนักงานปปง.ได้ส่งเสริมและประสานความร่วมมือ ทั้งในระดับภูมิภาคและนานาชาติ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับต่างประเทศจำนวน ห้าสิบเจ็ด ฉบับ รวมแล้ว ห้าสิบสี่ ประเทศ พร้อมทั้งเข้าร่วมกลุ่มองค์กรระหว่างประเทศ เช่น กลุ่มความร่วมมือของหน่วยข่าวกรองทางการเงินสากล หรือ Egmont Group กลุ่มต่อต้านการฟอกเงินเอเชียแปซิฟิก หรือ เอ พี จี การนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มาใช้ในด้านการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางคอมพิวเตอร์ และการตรวจสอบการกระทำความผิดทางเทคโนโลยี โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานปปง.ร่วมปฏิบัติการนอกพื้นที่ ในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานและวิเคราะห์ข้อมูลพยานหลักฐานดิจิทัล ประเภท Network Forensic ที่ได้จากระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของสถานที่ให้บริการในการเชื่อมต่อเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐานเรื่องหุ้น กรณีนายอภิมุขบำรุงวงศ์กับพวก ห้า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการยกร่างและปรับปรุงกฎหมาย อาทิ ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติข้อมูลผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง พศ ร่างกฎกระทรวงการคืนหรือการชดใช้คืนซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดและการชดใช้ค่าเสียหาย ให้แก่ผู้เสียหายในความผิดมูลฐานพศ และกฎหมายที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลใช้บังคับอาทิเช่น พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่หก พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นฉบับคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในความผิดมูลฐาน ระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินว่าด้วยการนำทรัพย์สินออกขายทอดตลาดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศสำนักงานปปงเรื่องการกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมของสำนักงานปปงลงวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หก ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน หกจุดหนึ่ง เพื่อให้การปรับปรุงและพัฒนากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล เอ เอ็ม แอล ซี เอฟ ที เป็นไปตามข้อแนะนำและรองรับการเข้ารับการประเมินตามมาตรฐานสากล ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จึงมีความจำเป็นจะต้องตราและปรับปรุงกฎหมายดังนี้ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติข้อมูลผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง พศ สอง ร่างพระราชบัญญัติการกำกับดูแลองค์กรไม่แสวงหากำไร พศ และ สาม ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่ พศ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับร่างกฎหมายดังกล่าวเช่นกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมการจัดหางาน กรมสรรพากร กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานอื่นๆควรเร่งผลักดันการตราและปรับปรุงแก้ไขกฎหมายรวมทั้งสนับสนุนให้ร่างกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้ก่อนปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หกจุดสอง เพื่อให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานและการติดตามทรัพย์สินระหว่างประเทศมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ ควรมีการจัดตั้งผู้ประสานงานหลักหรือหน่วยงานกลางในการรวบรวมข้อมูลของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและกำหนดผู้ประสานงานกลางของแต่ละหน่วยงาน รวมทั้งจัดทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลง แนวทางการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานและควรพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้การเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยงานเป็นปัจจุบัน หกจุดสาม เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ควรจัดสรรบุคลากรให้เพียงพอต่อภาระงานและสนับสนุนสำนักงานปปงให้มีหน่วยงานส่วนภูมิภาค เพื่อส่งเสริมให้เกิดการทำงานเชิงรุกลดระยะเวลาการเดินทางไปปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งในการสืบสวนสอบสวนการกระทำความผิด และการบริหารจัดการทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด รวมทั้ง ประหยัดงบประมาณในการปฏิบัติงานดังกล่าว และ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหายในการดำเนินการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิอีกด้วย ทั้งนี้ ควรจัดให้มีงบประมาณสำหรับโครงการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยเฉพาะเพื่อให้การบริหารจัดการคดีมีมีประสิทธิภาพในทุกมูลฐานและมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น หกจุดสี่ เพื่อให้การเก็บรักษาและการบริหารจัดการทรัพย์สินมีประสิทธิภาพ ทรัพย์สินอยู่ในสภาพที่ไม่เกิดความเสียหาย ควรปรับปรุงกฎหมายให้ยืดหยุ่นต่อการบริหารจัดการทรัพย์สินได้ตามสถานการณ์ จัดสรรสถานที่ให้เพียงพอในการจัดเก็บและดูแลรักษาทรัพย์สิน และควรส่งเสริมให้มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาช่วยในการดำเนินการกับทรัพย์สิน รวมทั้งให้ความรู้ความเข้าใจ แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีองค์ความรู้เท่าทันต่อรูปแบบของทรัพย์สินและสถานการณ์ในปัจจุบัน หรือมีการร่วมปฏิบัติงานกับผู้เชี่ยวชาญของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มีความรู้ความสามารถในการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินดังกล่าว เพื่อให้การดำเนินการกับทรัพย์สินเป็นประโยชน์แก่ทางราชการ และประชาชนผู้เกี่ยวข้องที่สุจริต แต่อย่างไรก็ตาม ควรมีหน่วยงานกลางในการจัดเก็บรักษาทรัพย์สินที่ถูกยึดอายัดจากหน่วยงานราชการทั้งประเทศ เพื่อจะได้เป็นมาตรฐานในการเก็บรักษาจากการทรัพย์สิน และบูรณาการข้อมูลทรัพย์สินที่ถูกยึดอายัดให้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในภาพรวมของประเทศ หกจุดห้า เพื่อให้การป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภาครัฐควรเร่งสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน ให้มีภูมิคุ้มกันทางความคิด รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ มิให้ถูกชักจูงเข้าสู่แนวคิดของขบวนการแบ่งแยกดินแดน รวมทั้งบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆ ดำเนินการทางกฎหมายอย่างต่อเนื่องเข้มข้นในทุกมิติ กับภาคประชาสังคมที่ให้การสนับสนุนผู้ก่อความไม่สงบตามกรอบอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน อย่างไรก็ตาม ปัญหาอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์ และการหลอกลวงทางออนไลน์ โดยเฉพาะความผิดที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้า สำนักงานปปงเองได้มีภารกิจในเชิงรุก โดยประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงดีอี จัดทำมาตรการประกาศรายชื่อบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงต่อการฟอกเงิน หรือการนำชื่อผู้ที่ถูกกล่าวหาร้องทุกข์ดำเนินคดีในเรื่องของบัญชีม้ามาประกาศ เราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้สำนักงานปปงประกาศรายชื่อบัญชีม้าไปแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าสิบสอง คน มีการระงับธุรกรรมทางบัญชีได้แล้วจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดแสนเจ็ดพันเก้าร้อยหก บัญชี ขณะนี้เราพบเงินที่เชื่อว่าเป็นของอาชญากรและได้มาจากการกระทำความผิดค้างอยู่ในระบบในบัญชีธนาคาร ณ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์มีเงินทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ขณะนี้สำนักงานปปงเองได้ร่วมกับกระทรวงดีอีเสนอแก้ไขร่างพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อให้มีอำนาจนำเงินดังกล่าวมาตรวจสอบธุรกรรมแล้วคืนให้กับผู้เสียหายโดยเร็วที่สุด โดยเราเสนอว่าแทนที่จะไปศาลและให้ศาลมีคำสั่งแล้วต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามปีนะครับ ให้ใช้อำนาจของคณะกรรมการธุรกรรมพิจารณาแล้วสามารถนำเงินคืนให้กับผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนจากมิจฉาชีพได้เร็วที่สุดภายในเวลาที่เป็นหลักเดือน นะครับและเราก็เชื่อมั่นว่า จากมาตรการเชิงรุกของปปงที่ได้ร่วมกับหน่วยงานทางราชการ จะสามารถปกป้องพี่น้องประชาชนจากอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพ และการพนันออนไลน์เพื่อปกป้องให้ประเทศนี้มีความมั่นคงและพลเมืองไทย อยู่อย่างปลอดภัย กระผมจึงกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านเพื่อโปรดทราบ รายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานปปงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากมีข้อสังเกต หรือข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ สำนักงานปปงจะนำข้อสังเกตและข้อเสนอแนะดังกล่าวไปพิจารณาดำเนินการเพื่อให้การปฏิบัติงานของสำนักงานปปงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดตามเจตนารมณ์ต่อไปขอบพระคุณครับ